ก็วันนี้ถือว่าเรามาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพนะครับวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทุกท่านจะค้างไว้นะครับค้างดอกไม้นะครับแล้วท่านก็จะกลับเข้าประจำจุดพัด ท่านก็จะ ท่านท่านทำวันทยหัตถ์อีกครั้งหนึ่งท่านหันหลังกลับมา พิธีกรจะสั่งสั่งแล้วกันเนาะจะได้จะได้เป็นสัญญาณด้วยของมนุษย์กล่าวปฏิญาณตนเราทำความดีด้วยหัวใจโดยพร้อมเพรียงกัน สาม สอง หนึ่ง นะครับจังหวะนี้นะครับทุกท่านครับให้ท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรจิตอาสาพระราชทานอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดร่วมในการอุทิศตน และบำเพ็ญประโยชน์และความมั่นคงของมนุษย์ จึงได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ โดยเชิญชวนผู้บริหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดสปพม รวมจำนวน เจ็ดสิบ คน ร่วมแขวงวัดโสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้บริหารสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีและเปิดกิจ
เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้า นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ต่างร้อยรวมรวมใจเป็นหนึ่ง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ปวงประสบนิกรชาวไทย ต่างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และจดจารึกในดวงใจอย่างมิเสื่อมคลาย เจ็ดสิบกว่าปีแห่งการครองราชย์ เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ปวงชนชาวไทยว่า พระองค์ทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรม ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นานับประการ เพื่อทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์ สร้างความผาสุกร่มเย็น ให้แก่ประเทศให้แก่ชาติบ้านเมือง ทรงเป็นพ่อของแผ่นดิน ที่พระราชทานความรัก ความเอื้ออาทรห่วงใยแก่ราษฎรโดยทั่วหน้า เมล็ดพันธุ์การพัฒนาในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการ ยังคงเจริญงอกงาม ผลิตดอกออกผลทั่วสารทิศ หล่อเลี้ยงทุกชีวิตทุกสรรพสิ่งบนผืนแผ่นดินไทย หลักในการดำเนินชีวิต ทั้งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสที่พระราชทานในโอกาสต่างๆ ได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้ทุกฝ่ายยึดถือปฏิบัติเป็นแนวทางสำคัญที่เป็นภูมิคุ้มกัน ให้ประสบนิกรสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมโลกปัจจุบัน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น พระองค์จึงมีสถิตอยู่ในดวงใจของทวยราษฎร์ตลอดมา ทรงเป็นประดุจดวงประทีปส่องชีวิตของประสบนิกรทั่วล่า ก่อเกิดประโยชน์และความสมานฉันท์นำมาซึ่งความเป็นปึกแผ่นของชาติไทย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี และจะมุ่งมั่นเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เพื่อร่วมกันพัฒนาและสร้างสรรค์สังคมไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้าและคำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนเป็นสำคัญสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
มือลง ครับผมทุกท่านครับทานนะครับสำหรับการถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่องค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิ
สามสอง สามสองหนึ่ง
แสงสวยครับแสงสวย
ภาพนะคะนะคะสามสองหนึ่ง อีกภาพนะคะสามสองนะคะ
อ่าชูมือเฮหน่อยชูมือเฮ
โอเคค่ะสามสองหนึ่ง ค้างไว้นะคะ หนึ่งสามสองหนึ่ง
ไหน อ่าพี่เดือนนำผู้บริหารเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ไม่ก็จะถ่าย
ท่านท่านกวาดตรงนี้ด้วย
ฮะ มันเป็นจังหวะ
เนี่ยเนี่ยปัดขาเนี่ยฝุ่นเยอะมากเลยนะเนี่ย ก็ฝุ่นเยอะ เยอะมากเลยนะ แล้วก็อีกคนก็มาเช็ดพื้นไง
แสงข้างบน
ค่ะมีอยู่ในอยู่ในอยู่ในกล่องเขาอะ
อ๋อที่ อยากปฏิบัติธรรมเลยเนี่ย เข้ามาในเขตวัดอย่างนี้
ไม่เคยเข้ามา
เนี่ยสวยนะคะ
โอ้สวยมากเลยตรงนี้ถ่ายได้ไหมเนี่ย
สามสองหนึ่ง ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวจัดลดน้ำหนักทีนะ
ขออนุญาตนะคะสามสองหนึ่งหนูขออนุญาตเข้า
ทำทำความ